กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องกลับมาพบมาพอกับบ่จิตคือเก่าเนาะตอนนี้บ่จิตอยู่ที่ <laughs> อ่าเข้มทางพ่อพี่น้องเข้มทางที่ว่า อ่าเพิ่นมาขายโคงเนาะ ก็คือ อ่ามาขายหมูแดงนี่เด้อพี่น้องอะมาขายไข่หมูแดงเนาะแต่ตอนนี้ก็คือรถเขาเจ้ามา ขายมาซื้อว่าอะไรกับพ่อพี่น้องเลย คือเดี๋ยวบ่จิตเนี่ย สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งเนาะว่า <laughs> หรือว่าคำว่า เดี๋ยวไปเบิ่งเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยคำเนี่ยเดี๋ยวบ่จิตสิลองซื้อเนาะซื้อบ่จิตก็สิซื้อเมื่อกินเนี่ยนะพ่อพี่น้องเอ้ย <coughs> โอเคเดี๋ยวพ่อพี่น้อง โดยก็คือสิประมาณนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อ่าบ่าวแสนเพิ่นก็ถ่ายคือกันเนาะถ่ายให้เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่จิตก็ อ่าปีนี้ยังบ่ทันได้กินฮอดอ่าไข่มดแดงจ้ำเนาะเจ้าสบายดีเด้อสบายดี อ๋อ
สบายดี
อืม
เออสบายดีอยู่
ก็ไข่ ไข่มดแดง คือมีแต่ไข่มดแดงแท้ทั้งนี้มืดบ่
อืมบ่อึด
มืดบ่ อืมขายในสถานีน่ะ
กองห้าพัน
ของห้าพันบ่ก็เป็นจังได๋ได้ขายอยู่บ่
ได้ขาย
อ๋อคือสิได้ขายดีเบิ่งนี่เนาะ
ขายหมดคุมื้อ
โอ้ นี่คือแบบคือชื่อเจ้านี่อ่าเอาหยังไดมาขายเนี่ย
มักตอกมักแตงมัน
โอ้หมักตอกหมัก
มีหยังกับมาขาย
โอ้ หมักแตงพร้อมเนาะคือเครื่องปลูกเครื่องพังก็เป็นจังได๋แบบอันนี้มันเป็นแบบโมเมนต์เดินมันเป็นเดินหน้าเขาเจ้าเนาะนี่เนาะ อืมทำสิเฮ็ดอ่า เฮ็ดตูบเคยตูบก็บ่ได้ได้เนาะ
ได้
ได้บ่
ได้ทีเดียว
เขาเจ้าให้เฮ็ดอยู่ <laughs> โอ้ก็ หลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละ ก็พากันเอาช่างมาปูนั่งเนาะเฮ็ดร้านนั่งกว่า
นั่งว่านี่มันอยากมอน
อืม ตึงจ้ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ น่ะคักชับเนาะมึงนี่
ชื่อซอยนี่เด้อ
<laughs> กองห้าพันติ
อืม
โอ้ก็บ่มีเงินหลายชับบัดนี้เนาะ
ห้าพันสิบพันก็เอา
บ่โอ้
แล้วแต่มี แล้วแต่
โดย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  ก็สิเอาว่ามีถุงใส่ละบ่
นี่
อืมเดี๋ยวบ่จิตเนี่ยสิซื้อซอยเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อครับคำว่าสิให้ซื้อเบิดนี่ก็บ่มีเงิน <laughs>
ห้าพันสิบพันนี่แหละ
โดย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  ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอาให้อ่าอ่าบ่จิตเนี่ยเด้อ นี่อันห้าพันเนาะ อ๋อเอาสามพันเด้อสามพัน เอาใส่ได้เด้อก็คือซื้อซอยดาวก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อที่เมื่อกินนั่นแหละ ก็แม่นแล้วอืม <laughs> คัน แน่
ไล่ชดกับว่าชื่อหน่อยก่อน
<laughs> โดยกินยังเด้นะกินยังเด้เนาะกินยังนะ
กินบางเดือนนะบ่าว
กินหมักเรือ
ไล่ช็อตกับ
จังได้พากันกินข้าวกินน้ำเบิดกูคนนะบ่นี่
กินแล้ว
บ่แน่ทางนี้ยังบ่ทันกินได้ทางนี้ได้ <laughs> อ๋อ
เริ่มได้กินไข่มดแดงมาชม
แม่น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 เออก็คือสิประมาณนี้พอพี่น้องสาวพันเนาะ ก็คือสิได้ขายดีดอกพอพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเบิดซุมื้อเพิ่นว่าเอาก่อนได้ได้บ่เสียได้ทางนี้ <laughs> โดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง <laughs> ชื่อก่อนได้เนี่ยว่าสิชื่อช่วยเพิ่นเนาะว่าสิชื่อ
ชื่อเด้อผู้มาก่อนนะคะ
เฮาก็เฮาเฮาก็ได้บอกนำเพิ่นเนาะว่าสิซื้อซอยเพิ่นบ่พี่น้องเฮาก็สิเอา
แม่นแม่นแม่น
มามา
เนาะ
ยันคอยให้
เพิ่นสิว่าโอ้ยมาว่าสิมาซื้อซอยข่อยได้บัดไปซื้อนำผู้อื่นไว้แค่เนาะ
เออว่าสิชื่อเบิดนี่บัดบ่มีเงินหั่นนะ
อ๋อบ่คิดเอาเท่าใดซื้อ
ก็ได้เอาเอาสามพัน สามพัน
ห้าพันบ่
สามพันพอพี่น้องเอ้ย
ได้เงินเงินบาทได้บ่เท่าใด
อ่าเงินเอาเงินบาทเท่าไรบ่แสน <laughs>
เอายังกระถาม
เท่าไรเงินบาท บ่ฮู้พ่อพี่น้องเนาะแต่อ่าจากข้างๆนี่ได้เจอ
เนาะ ก็แปดสิบบาทที่ว่า
แปดสิบบาทบ่
แม่น
โอ้บ่แสนเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็
คือสิบพันเนาะสิบพันต่ออ่าต่อสี่สิบบาทของพี่น้องเลย
โอ
เอาสิบพันบ่
้
คือเอาข่อยสิเอา สามพัน
อืมเอาสามพัน
ก็อยากใส่ถุง
โอ้ยค่ะเพิ่นบ่ให้ตัดสินใจเอาเพิ่นจะใส่ถุงก่อนแล้วพี่น้องเนาะ
อืม อยากขายแล้วเนาะกาม
เออเข้าใจ
อันนี้ไปหาแต่เช้าบ่เดี๋ยว
บ่เลือกเลยเนาะ
ฮะ
เออเดี๋ยวอันนี้
ไปหาแต่เช้าบ่เดี๋ยวนี้ไหน
เอาไข่หนึ่งตึงเนาะพี่น้อง
โอ
ซ้าย้บางมือกะ เจ็ดแปดโมง
เจ็ดแปดโมงเขาก็เข้าไปหารอบเช้าแล้วก็มาขาย
เป็นได้เจ็บบ่
ยามตอนแรงเนาะ
เจ็บบ่มันก็ครบอยู่บ่
ครบ
วันนี้เคยต่อยบ่
<laughs> เคยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
อ้าวคือตายเพิ่นจังซั่น
เอาก็อยากอยากถามสูตรของเพิ่นนะ
อ๋อ
ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดสูตรใดมันสิครบคือกันอยู่บ่หั่นนะ
โดย เพิ่นว่าตามที่ว่าแสงผู้เนาะเพิ่นว่าต้องใส่แป้งให้อย่าง
โดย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 
ต้องใส่
อันนี้ป้าไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไปอันนี้ก่อนเนาะโดยโดยโดย
ใส่แป้ง
ก็คือสิประมาณนี้พ่อพี่น้องก็คืออ่ามีเครื่องปลูกเครื่องผังเนาะมักโตะมักเตงพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าหันก่อนป้าหันก่อน <laughs> ป้าหันก่อนเนาะ อืม คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องอันนี้ไข่ยังนี่นะ ไข่เป็ดเนาะพ่อพี่น้องเอา ไข่เป็ดกลับมาขายเนี่ยเท่าไรนี่นะ สิบพันเนาะผัก นะ โดยก็คือประมาณนี้นี่ก็จะเป็นเขียดน้อยเนาะพี่น้องเนาะเขียดน้อยนี่แก นี่อันนี้ขายเท่าไรนี่นะ ผู้สิพันบ่ อืม เดี๋ยวสิซื้ออันนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวซื้อมือแกงใส่กับไข่มดแดงก็ได้แล้วว่ะเนาะ
ได้
ได้เนาะ <laughs> เนาะ เอออ่าไข่มดแดงนะซื้อแล้วซื้อแล้วทางนั้นเดี๋ยวสิซื้อเขียดเนาะพอพี่น้องเนาะซื้อเขียดเมื่อแม่นแม่นแม่นเอาเขียดอันคู่หนึ่งเด้อ โอ้ เด้อเด้อเด้อ คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย กะตะกี้ลายอยู่บ่ บ่ อันนี้ไปหาหาก้านเอาได้นี่เนาะ อืม เออก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
มาพอแห้งค่ะบ่ออกมาเนาะ
อ๋อแม่ค้ายังไม่มา
โดยก็สิแบบแบบแม่ค้า
ค่ะทุกคนนี่แหละบัดนี้เนาะ
โดยก็คืออันนี้สิอันนี้สิพันเนาะ สิพันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้ก็ไว้อ่าเมื่อเก่งใช้กับ ไข่ <laughs> เมื่อเก่งใช้กับไข่มดแดงเนาะอืม
มันบ่คือบ้านนานะ บ้านนาหาใครแน่
โดยโดยโดยก็คือสิประมาณนี้แหละโอเคเอาเอาเด้อ หาเงินนะโอเค
ขอบใจเด้อ
ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปจะสิเอา อันนี้เนาะ อืม เรายังหลายครับนี่เนาะ อ่าบ่แสน
เป็นของสูงมื้อนี้ว่าจิตเด้อ
โอ้
สูงเด้มื้อนี้
อันนี้นะบ่จิซื้ออ่าเขียดน้อยครับ
น้อยบ่
<laughs> เขียดน้อยกับอันน่ะ ไข่มดแดง เก่งใช่กันนะเฮ็ดเมนูเก่งได้มะแดงนี่โดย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  โดยคือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย โดยก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปสิอ่าสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะก็ห้าสิบพันเนาะให้เพิ่นทอนมาให้พี่น้องเอ้ยก็ทอนสามโดยขอบใจคือกันเนาะก็สามสิบพันพ่อพี่น้อง ก็จังไดก็สู้ๆเด้อ ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง โดยสบายดีเด้อเจ้าสบายดีก็คือซื้อไข่มดแดงซื้อไข่มดแดงกับอ่าหมุดอันเขียดน้อยเนาะ โดยเพิ่นก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็มีเขียดพร้อมเนาะมีเขียดแล้วก็มีปลาบูพร้อมนี่เนาะ อ๋อปลาบูตัวใหญ่แค่นี่ ประมาณนี้พ่อพี่น้อง
ชื่อซอยเด้อปลาบูตายแล้ว
มาเบิ่งดูลูกมีปลาบูพร้อม
กองเท่าไรไข่มดแดง
พี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิก็ได้ ลงมาซื้อเนาะซื้อไข่มดแดงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยซื้อไข่มดแดงแล้วก็ซื้อเขียดน้อยเนาะเมื่อกินแดงก่อนนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ว่าบ่ได้ซื้อซอยเพิ่นเบิดหรอกพ่อพี่น้องเพราะว่าคำสิซื้อซอยเพิ่นเบิดก็คืออ่าบ่มีเงินเนาะก็คือซื้อซ้ำมา ที่เห็นนี่แหละพ่อพี่น้องรวมเบิดนี่ก็ไข่มดแดงเนาะไข่มดแดงก็ อ่าสามพันพี่น้องไข่มดแดงสามพันแล้วก็ อ่าเขียดน้อยเนาะเขียดน้อยแล้วก็เมื่อเก่งใช้อันน่ะไข่มดแดงนี่พี่น้องเอ้ยคักได้เนาะพี่น้องเอ้ยอย่างไรเนาะเคยกินอยู่บ่พ่อพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าแซ่บอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ซอยเนาะ ซอยเพิ่นก็ซ้ำที่ซอยได้แหละพี่น้องเอ้ยก็มาก็เห็นเพิ่นมาขายก็เรื่อยๆพ่อพี่น้องมาทางนี้ก็เห็นเพิ่นนั่งขายซุมื้อเนาะโดย ก็มีแต่ว่าสิแหละพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าการใช้อ่าชีวิตเนาะอยู่วิถีบ้านนอกของบ้านนอกของเฮานี่แหละพ่อพี่น้องคือหาของป่าเนาะมาขายอ่าแลกเปลี่ยนกันไปนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้อ่าเพิ่นสู้ต่อไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนี่แหละสู้ต่อไปเด้อพี่น้องก็ได้อ่าต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของเจ้าของเนาะพ่อพี่น้องก็หาเงินแตกต่างกันนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยมาพวกนี้ก็ตำรวจมาพวกนี้ก็หาเงินแตกต่าง <laughs> หาเงินแตกต่างกันพ่อพี่น้อง <laughs> โดยโดยโดยคือสิเป็นตำรวจผมก็ดีเนาะพี่น้องอืมโดยกะมีแนวกินแรงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะโอ้กะปีนี้ยังบ่ทันกินได้พ่อพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงว่าซั่นพี่น้องกะ <laughs> เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเมนูใหม่เนาะโดยโดยโดยกะโอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อก็คือสิได้เมื่อเฮือนได้แหละบัดนี้ก็คือสิบ่เมื่อค่ำเนาะอ่าเมื่อค่ำน่ะอ่าบ่ปลอดภัยเนาะย่านทางไปทางมานี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยการเดินทางของเฮากันเนาะใส่รถใส่ลาก็รถลาก็หลายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็รถน้อยเนาะก็คือรถจักรนี่ก็คืออ่าเนื้อเนื้อหุ่มเด็กเนาะคำว่ารถใหญ่กับเด็กหุ่มเนื้อก็คือสิอ่าอันตรายก็คือสิบ่อ่าปานใดแหละพี่น้องเอ้ยก็ทางรถจักรเฮามันเสี่ยงเนาะบ่ได้ก็คือสิบ่เมื่อค่ำบ่ได้ก็พ่อพี่น้องก็โอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิกก็คือสิได้ขอตัวเมื่อก็ก่อนอื่นก็ต้องอ่ากราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อก็คือมาหากินของอ่าธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดยโดยโดยก็ผู้ใดคลิปหน้าพ้อกันพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้บ่จิกก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี